สวัสดีค่ะ สาวสารคามเว้าสู่ฟังเด้อค่ะ เอาสาวสารคามเองค่ะน้องสาวพอเนาะค่ะ เอาอยู่สิเฮ็ดหน้าแล้วเนาะเฮ็ดไห้น้ำบ่เอา
บ่
ไห้บ่ได้เฮ็ดค่ะ
เลี้ยงแตะงัว
แมนเอาเลี้ยงแตะงัวเดี๋ยวเขามาเบิ่งเคล็ดลับ เอาเลี้ยงงัวเนาะค่ะ ว่าเรามีวิธีจังไหนแน่สิเลี้ยงงัวค่ะแล้วเรามีงัวจักโตเนาะค่ะ ปีหนึ่งเราก็ได้หลายบาทอยู่เด้ค่ะ กับ
ขายปีละสองตัวอยู่
ค่ะ ปีละสองโตยนบ่เอา ค่ะ
นี่แหละ
เอาเลี้ยงงัวพันธุ์หยังจ้ะ
พันธุ์ธรรมดาเนี่ยพันธุ์บะมัน
พันธุ์บามัน
พันธุ์บะมันนี่แหละ
ค่ะ เป็นหยังคือมักเลี้ยงพันธุ์เนี่ยเอา
มันขายง่าย
มันขายง่ายแล้วมันก็แข็งแรงบ่
แข็งแรงดี
ไอ้เราคนไทยบ้านเฮานี่ก็เพิ่นก็เลี้ยงแม่นบ่เอา
เออเลี้ยง
เพิ่นก็สินิยมเลี้ยงพันธุ์นี่เนาะ
ชอบบะมันเรื่อง
อ๋อชอบบามันคือกันติค่ะเลี้ยงของพ่อของแม่มาแล้วติค่ะ
อันนี้ แค่
ตอนนี้เอามีงัวจักโต
หกทีละ
ค่ะ เวลาเลี้ยงเฮาเลี้ยงจังไดมันเอา
ฮะ
เลี้ยงกันสิว่าติค่ะปล่อยมันกินจังซี่แล้วว่าติ
เลี้ยงไปทีละ ปล่อยไปเลยก็ไปผูกไว้
อ๋อค่ะ
ไปผูกไว้ไปล่ามไว้
ค่ะ ไปผูกไปล่ามไว้
เนี่ย
แต่ว่าช่วงนี้มันดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไอ้นี่ไหมค่ะ มันหญ้าเนาะ
เออ
ฝนมันตกแล้วหญ้ามันก็เขียวมันก็เลยหากินง่ายอยู่
ให้ <coughs> เอาผูกไว้ก็เอาเฟี้ยงใส่ไหนั่นน่ะเฟี้ยงอัดไว้
ค่ะ ปีนี้มันสิออกจากโตค่ะเนี่ยสิออกลูกจากโตว่ะ
ทับไว้สี่โตแล้ว
ค่ะ
ทับไว้สี่แม่แล้ว
ค่ะ ถ้าไปซี่แม่แล้ววะติ
เออทับไว้สี่แม่แล้ว แม่นึงได้8 เดือนแล้ว
ค่ะ มันบอกค่ะ ไอ้ใกล้ๆสุดนี่มันสิออกลูกวันที่เท่าใดเอา
นะ
มันสิออกลูกวันที่เท่าใดรอบ
มันก็บอกให้บ่ได้
ค่ะ
มันก็แล้วแต่มัน <coughs> มันกาบ่ได้มันเนาะ
บอกค่ะ
มันถึงกำหนดก็บ่ออกเลยไป9 มื้อ 10 มื้อ
ค่ะ เห็นนั่นง่วยพออยู่ว่ากำหนดว่าสิออกวันที่13พะนะ
เออ
ตอนนี้ยังบ่มีท่าทางว่าสิออกบ่ออกเลยค่ะ
ดีบ่ดีเครื่องเดือนพุ่นละ
พุ่นละค่ะ
<coughs> เลยไปเครื่องเดือนพุ่น
เลยดีบ่ดีเลยไปครึ่งเดือนพุ่นละว่าติ
เออ มันบอกให้บ่ได้
ค่ะ
ผู้เขาทับเขากำหนดให้อยู่แต่ว่ามันบ่ออกตามกำหนด
ค่ะ จังซั่นแล้วติค่ะ เนี่ยค่ะเฮาต้องดูแลรักษามันจังใดแน่
นะ เลี้ยงวัวเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลี้ยงธรรมดาเนี่ยบ่ได้รักษาอย่างไรได้ล่ะ
ค่ะเลี้ยงยากบ่
บ่ นี่เดียวปล่อยเลี้ยงมาแล้วก็ไปผูกไว้ก็ไปล่ามไว้
ค่ะ
แล้วก็เฟี้ยงใส่ดอก ยามแลงก็ปล่อยเข้าบ้าน
ค่ะ
แค่นั้น
แค่นั้นเองว่าติค่ะ เลี้ยงง่าย
ให้เลี้ยงง่ายอยู่
ค่ะ แล้วก็ ถ้าหน้าแล้งล่ะค่ะหญ้าบ่ค่อยมีเฮาเฮ็ดจังไดมัน
หน้าแล้งเนี่ยมันก็ปล่อยไปเลี้ยง ตามทงเนี่ย
ค่ะ
กินเฟี้ยง
ค่ะ
กินเฟี้ยงหมูอันรถเจียวน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ
กินเฟี้ยงหมดเฮาก็ต้องไปเกี่ยวให้มันเนี่ยบ่ค่ะ
บ่ได้เกี่ยว รถเกี่ยวหรอกเขาบ่อัดเอานะ
อ๋อ
เฟี้ยงรถเกี่ยวนี่มัน
ค่ะ
สิเต็มอยู่งั้นหน้ามัน
ค่ะ คือว่าเพิ่นบ่เอาอันเถอะ
มันบ่ บ่เอา
ค่ะ บัดนี้เฮาก็มาเก็บเอาไปให้งัวเฮาเลย
บ่เจ็บแล้วปล่อยเลี้ยงเลย
อ๋อค่ะค่ะเข้าใจ
หมูของเฮาเฮาก็อัดไว้อัดไว้ใจกินยามนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อัดไว้ผู้ละ100ลูกผู้ละ
ค่ะ
200
บัดนี้อันไอ้เรื่องทับงัวเนี่ยค่ะเฮ็ดจังไดแน่พ่อ
โดยมากครับ
ค่ะ
มี
เวลาเฮาต้องรอเวลามันขึ้นบ่
มันขึ้น
อ๋อค่ะ
คือว่า อันนี้ผสมเทียมเบิด
ค่ะ
ให้เขามาผสมให้
ค่ะ
เขาตัวละพัน
อ๋อตัวละพันแม่นบ่ค่ะ
ตัวละพัน
ต่อครั้งแม่นบ่ค่ะ
ต่อครั้ง
ตัวละพันนี่จนกระทั่งว่ามันติดแม่นบ่ค่ะ
จนเขารับประกัน
เขารับรอง
เขารับประกัน3เทื่อ
เออ
คันเทื่อที่3บ่พันก็เสียขึ้นไปคือ
บ่ค่ะ เขาสิมาทับให้สามเทือ
3เทื่อ
จนกว่าสิผ่านว่าติค่ะ
เดี๋ยวนี้พันเบิดคือแมวแล้วเดี๋ยวมัน
ถ้าเกิดบ่ผ่านปุ๊บเขาก็สิมาแก้ให้ใหม่
แก่3เทื่อ
อ๋อค่ะค่ะเป็นจั่งซี้เองเนาะพ่อเนาะ
เพราะ เทื่อที่3แล้วก็จบกัน
ค่ะ
คือว่าบ่พันแล้วก็ เขาเอาเงินเฮาคือ
<laughs> จังซั่นว่าติพ่อ ค่ะเฮามันก็เป็นตามกติกาของเพิ่นเนาะ
ตามกติกาของเขา
บัดนี้อั่นเพิ่นก็แนะนำจั่งใดค่ะว่ากรณีที่มันบ่ผ่านมันบ่สมบูรณ์พอหรือว่าจั่งใดค่ะ
มันเขาก็บอกว่า ให้มันขึ้น
ค่ะ
คันมันขึ้นแล้วสมมติว่าขึ้นจังยามเช้าเนี่ย
ค่ะ
ยามมื้อแลง จังทับเขาว่า
ค่ะ
นี่บางที่คันเขาเห็นงัวขึ้นมันเอื้อนเขามาทับเลยจังซี่มันเลยบ่ติดนะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่าต้องมาตรงตามจังหวะตามเวลามันเถอะพ่อ
เขาให้งัวอวยงัวลงใส่กัน
ค่ะ
เขาจังมาทับ
ค่ะ ทับเทื่อหนึ่งใช้เวลาโดนบ่
บ่ เขามาทับข้าวเดียว
ค่ะ เขาเอาพันธุ์ของเขาละมาติที่ว่าเขาเอิ้นว่าพันธุ์บรามันแม่นบ่ค่ะ
เขาให้เขาเลือกตัว
ค่ะ
มี 3-4 พันอยู่เขาเอามาให้
ค่ะ
พันอย่างหนึ่งก็3,000
ค่ะ
ค่าทับอะ
ค่ะ
2,000ก็มี1,000ก็มี
ค่ะ อ๋อ แล้วแต่เราสิเอาพันธุ์ใดแล้วก็
แล้วแต่เขาจะเลือกละ
พันธุ์ดีพันธุ์ พันธุ์ที่เราเลือกเนาะค่ะเนาะว่าราคานี่ตามพันธุ์เนาะค่ะ ไอ้ทางใดเพิ่นเอามาทับให้เรา
เนี่ย
มีคนรับจ้างบ่คะเรื่องใด
มี หมอผสม เขาจาก
อ๋อ
จบจากปศุสัตว์หมดละ
ค่ะพ่อเพิ่นก็รับจ้างทับงัวทับควายเอ้ยควายบ่มีเนาะค่ะมีแต่งัวเนาะ
ที่จะงัว
<laughs> สาวสารคามก็บอกไปค่ะ เพิ่นก็ทับงัวเนาะค่ะ คือว่าเฮาก็มีเบอร์โทรติดต่อเพิ่นเนาะค่ะ
มี มีเบอร์โทรติดต่อ
ค่ะ
คันโทรหวานบ่ติดก็โทรไปหาเขา
ก็โทรไปหาเขา
เขาก็เฝ้าแล่นมา
ค่ะ
หลายอยู่
ค่ะ
พวกทำงัวบ้านสมศรีก็มี
ค่ะ
บ้านเปื่อยบ้าน สวนม่อน
ค่ะรับอยู่ทั่วไปต้อง พามันกินจังซี่เหมือนมื้อบ่ไว้บ่
พ่อวิทย์นี่ไปกับไปลามอะไร
อ๋อ
นี่นะ
ละลามไว้หน้าเฮานี่แหละว่าติ
นี่
ค่ะ
หน้าปืนเขาก็ว่านเขาเนาะ
แมนค่ะแมนเฮาก็เอาไว้แต่หน้าเฮาเนี่ยแหละบัดนี้
ลามไปหน้า จงไว้ตาเลี้ยงวัวบ่ว่านเขา
อ๋อค่ะเอาไว้เลี้ยงงัวปลูกหญ้าบ่พ่อ
บ่
ค่ะ
บ่ได้ปลูก
บ่ได้ปลูกนะคะ
เอ้ย
มากินมันเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ ค่ะ
กินหลายกินหลายก็ตายไปมันบ่มันดี
บ่ว่าแล้ว ค่ะมากินหลาย กินหลายก็บ่ได้มันก็ตายเด้อค่ะ
เออ
อยากฝากเป็นความรู้นะคะให้ พ่อแม่พี่น้องนะคะเพื่อผู้ใดสนใจเนาะค่ะสิเลี้ยงงัวเนาะ
อ่า
ซึ่งสาวสารคามเชื่อว่า กะคนทางอีสานบ้านเฮานะคะเพิ่นก็สิเลี้ยงกันอยู่ทั่วไปเนาะค่ะโดยเฉพาะ
เกือบทุก
ค่ะเกือบทุกหมู่บ้าน
หลังคาแล้ว
จังบ้านหนองแสงนะคะทุกหลังคาเรือน วัวพันธุ์ต่างๆของเพิ่นค่ะที่เพิ่นเอามาเลี้ยงก็ขอบคุณเอาหลายๆเด้อค่ะที่มาให้ความรู้นะคะ ได้ความรู้มากๆเลยค่ะ
แก
สำหรับสาวสารคามเนาะค่ะก็คิดว่า ทุกๆคนนะคะ
แก
ก็อยากเผยแพร่ต่อไปเนาะค่ะเนาะว่าวิถีชีวิตการดำเนินอยู่ต่างจังหวัดบ้านเฮานี่ค่ะเฮาก็อยู่กันอย่างมีความสุข
นี่แหละ
ค่ะเฮ็ดกันตามสภาพเฮานะคะ
แก
ซึ่ง เฮาก็มีรายได้จากตรงนี้เนาะค่ะนอกจากการทำนาได้กินข้าวแล้วบ่ได้ซื้อข้าวนอกจากบ่ได้ซื้อแล้วเฮาก็ยังได้ขาย
ได้ขาย
ค่ะได้ขายอีกบัดนี้เฮาก็ยังเฮ็ดเขาเอิ้นว่าหยังค่ะปศุสัตว์บ่เออค่ะ
เออ
เลี้ยงงัวเนาะค่ะ
เออเขาเอิ้นเลี้ยงสัตว์แหละ
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์เนาะค่ะเนาะปศุสัตว์ก็เป็นกรมของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็คอยดูแลค่ะมี
เออ เขา เจ็บป่วยไปหาเพิ่น
ถ้า ค่ะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย
เออ งัวเอองัว
งัวเนาะค่ะ ค่ะเฮาก็ ไปปรึกษาหารือไปพูดไปคุยได้คำแนะนำมาเนาะค่ะ
เออ
ซึ่งทาง ปศุสัตว์จังหวัดเองเพิ่นก็คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้อยู่แล้วนะคะ
งัวเจ็บงัวป่วยกับ ประสานไปหาเพิ่นพุ่นละ
ค่ะเพิ่นก็มาเนาะ
เพิ่นมารักษาให้
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ความรู้เต็มที่เต็มอิ่มแล้วนะคะก็ขอบคุณอายุธเนาะค่ะเนาะ
เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมาผูกไปนี่เลยมันตะ
เออมันที่ของเขา
ค่ะที่เพิ่น มันเพิ่งออกลูกบ่งวดตัวนี้
เออ บอกว่าเกือบเดือนแล้ว
ค่ะ
เขาบอกไปน้ำมู มันเขาไปตั้งให้
ค่ะเพิ่นบ่เอาไปนำมันนะ กำลังกินแซ่บ
ไปปลูกไว้คือผมหนาแหง
ค่ะ
ปลูกไว้คืออ้ามไว้คือมือ
ตามไปทงเนี่ยแหละว่าแต่